นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับหรือเกรด 4 นั่นเองนะวันนี้นะครับมาสเตอร์บาสก็จะพาพวกเรานะครับไปเรียนในวิชาสุขศึกษานะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 แล้ว นะก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมทางเพศ ของวัยรุ่น ในสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับ ก็ ในเรื่องนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ นะครับได้แก่4เรื่องหลักๆนะครับ นะโดยเรื่องแรกนะครับก็คือคุณค่าของวัยรุ่น นะครับเรื่องที่2ก็คือการวางตัว นะครับในฐานะสุภาพชน นะครับแล้วก็ เรื่องที่3ก็คือการรู้เท่าทันสื่อและเรื่องที่4นะครับก็คือการปฏิเสธ นะการปฏิเสธนะครับพฤติกรรมที่จะเป็นอันตรายต่อตนเองนั่นเอง นะครับ ก็ในเรื่องนี้นะครับจะเน้นย้ำให้พวกเรานะครับเห็นคุณค่าของตนเองนะครับรวมไปถึงมารยาททางสังคม ด้วย นะครับ โดยหัวข้อแรกนะครับที่มาสเตอร์จะพูดถึงก็คือคุณค่าของวัยรุ่น นะ เขาบอกว่านะครับวัยรุ่นเป็นช่วงที่ต้องการ ความโดดเด่นของตนเองนะครับต้องการมีตัวตนในสังคมที่ตนเองอยู่ นะครับโดยจะอาศัย การประพฤติการกระทำของตนเองนะครับการแสดงออกถึงความสามารถของตนเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียน นะครับ นะหรือการทำกิจกรรมนะนี่นะครับ สำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการเต้นนะครับในเรื่องของการเต้นก็มักจะจับคู่นะครับจับกลุ่มกับเพื่อนที่ ชอบเหมือนกับเรานะบางคนชอบ แบ็คพิงค์ นะครับก็จะไปหาเพื่อนที่ชื่นชอบเหมือนกับเรานะครับจะได้คุยกันได้นะครับหรือบางคนที่เป็นเด็กเรียนเลยนะเป็นเด็กเรียนเลยก็จะอยู่กับเพื่อนที่ตั้งใจเรียนเหมือนกัน นะครับส่วนใครที่ไม่ชอบเรียนก็จะจับกลุ่มกับคนที่ไม่ชอบเรียนใช่ไหม นะครับ นะ อันนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนเนี่ยนะครับเพื่อนจึงมีอิทธิพลต่อเรานะครับหรือต่อวัยรุ่นเนี่ยเป็นอย่างมากสังเกตนะครับคุณพ่อคุณแม่เตือนเราเราจะไม่ค่อยฟัง ครับแต่เวลาเพื่อนบอกเป็นไงโอ้โหทำตามเพื่อนชวนไปไหนไป นะครับนะอันนี้เป็นธรรมชาติของวัยรุ่นนะครับที่เราต้องเข้าใจ นะครับนะครับ ก็สังคมที่เราอาศัยอยู่นะครับเป็นสังคม พหุวัฒนธรรมนะครับก็คือสังคมที่ นะครับเรียกว่าไงเป็นการเปิดนะครับเปิดใจยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกัน นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นใครนะครับชนชาติใดลักษณะท่าทางร่างกายจะดำจะขาวจะรวยจะจนนะครับทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับไม่มีใคร นะไม่มีใครที่โหกู ข้าจนเว้ย สมมติ มาสเตอร์รวยจะทำอะไรก็ได้นะครับจะทำผิดกฎหมายก็ได้ใช่ไหมไม่ได้ นะครับทุกคนจะ ต้องปฏิบัติแบบเดียวกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับซึ่งปัจจุบันสังคมเราก็มีความ หลากหลายนะครับมีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาติพันธุ์ชนชั้นคืออะไรชนชั้น ฐานะนั่นเองนะครับชนชั้นนะยากจนมั่งมีร่ำรวยนะครับ ชาติพันธุ์ก็คือคนไทยจีนคนมอญคนพม่าคนอะไรนะครับมีให้เราเห็นอยู่ทั่วๆไปนะครับศาสนาบางคนนับถือศาสนาคริสต์อิสลามพุทธนะครับนะเพื่อนเรายังมีเลยใช่ไหมบางคนก็เป็นคนฝรั่ง นะครับบางคนก็นับถือศาสนาคริสต์ก็มีนะครับรวมไปถึงนะครับความชื่นชอบทางการเมืองนะและความหลากหลายทางเพศ นะครับ นี่ครับเขาบอกว่า มนุษย์ทุกคนนะครับมีความแตกต่างกันนะแต่จะไม่มีใครด้อยค่ากว่ากันนะครับจากภาพ เป็นไงครับคนนี้ใคร ลิซ่านะครับลิซ่าแบ็คพิงค์นี่นะครับลิซ่า สวยไหม สวยนะครับขาวน่ารักนะครับเป็นไงเขาเป็นใครครับ เป็นนักร้องชื่อดังใช่ไหมครับนะ อ่ะมาดูภาพทางขวาครับ ใครรู้จักคนนี้บ้าง คนนี้คือเอ็นโกโลกองเต้นะครับนะสังเกตที่มือเขาครับที่มือเขาถืออะไรครับ ถ้วยฟุตบอลโลกนะครับ หมายความว่า เขาเป็นไงครับ เป็นนักฟุตบอลชื่อดังนะครับและ เป็นนักฟุตบอลคนสำคัญของประเทศฝรั่งเศสนะครับนะ ในถ้วยคือแชมป์ฟุตบอลโลกนะครับนะเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติฝรั่งเศสได้นะครับจากภาพทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าจะสวยขาวนะครับหรือจะดำ นะครับแต่ทุกคนเป็นไง มีความสามารถนะครับมีความโดดเด่นเป็นของตัวเองนะซึ่ง คนเราต้องมีความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับไม่ใช่บางคนโอ้โหฉันเกิดมาตัวดำ นะครับทำไมเพื่อนเราขาว นะครับโอ้โหฉันไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วฉันจะฆ่าตัวตาย นะแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะครับนะ เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะทำอะไร ทำตัวเองให้มีคุณค่าได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะ ต่อไปนะครับเรามาดูการวางตัวนะการวางตัวในฐานะสุภาพชนนะครับ การเป็นเพศใด นะครับนะการเป็นเพศใดจะมีอัตลักษณ์แบบไหนก็ตามนะครับนะ ทุกคน เขาจะเรียกว่าไงจะมีนิสัยนะครับนิสัยที่เป็นส่วนตัวเองนะครับซึ่งนิสัยเนี้ย นะ มาสเตอร์เชื่อว่าทุกคนมีทั้ง นิสัยที่ดีและไม่ดีนะครับซึ่ง มันไม่มียารักษาได้ นึกออกไหมครับมันต้องเกิดจากการที่เราปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองนะครับ เราต้องรู้จักการปฏิบัติตน นะปฏิบัติตนเองนะครับว่าเราจะเดินไปในแนวทางที่ดีหรือไม่ดีนะครับ เรามาดูภาพด้านล่างครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับพูดว่า คนดีของฉันหรือ ต้องเป็นคนที่ไม่พูดปด คืออะไร โกหกนั่นเองนะครับ ไม่พูดสพสพคืออะไรครับสพคือประจบนะครับประจบประแจงนะก็คือว่าไม่พูดโกหกไม่พูดประจบประแจงนะครับไม่อิจฉาไม่คิดคดโกงนะครับและไม่มีความทะเยอทะยานอย่างบ้าๆนะแต่จะต้องเป็นคนที่ทำไมครับ พยายามทำหน้าที่ของตนเองให้ดี อยู่ในขอบเขตของศีลธรรม นะครับ ผู้หญิงคนนี้คือใครครับ สมเด็จย่า นะครับ สมเด็จย่าคือแม่นะครับแม่ของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับหรือพระมหากษัตริย์องค์ก่อน นั่นเองนะครับซึ่ง บทความนี้นะครับก็เป็นคำสอนที่ท่านได้กล่าวเอาไว้นะครับนะเพื่อเตือนใจประชาชนทุกท่านนะครับ เรามาดูนะครับการปฏิบัติตนต่อกัน นะ หนึ่งนะครับไม่ตัดสินหรือให้คุณค่า นะครับคนเราจาก รูปร่างลักษณะภายนอก นะครับก็คือไม่ใช่โอ้โหเห็นเพื่อนเลยตัวดำไอ้นี่ต้องนิสัยไม่ดีแน่ ครับไอ้นี่ตัวเตี้ยนิสัยไม่ดีแน่ นะครับไอ้นี่ตัวขาวต้องเป็นคนดีใช่ไหมไม่ใช่นะครับเราอย่าตัดสินกันแค่ตรงนั้น นะ สองนะครับยอมรับความชอบหรือการแสดงออกทางเพศของผู้อื่น นะครับนะแต่ต้องยอมรับ พูดง่ายปัจจุบันนะครับเพศนะครับมีความหลากหลาย นะครับเขาเรียกว่าเพศวิถีนะครับหรือเพศทางเลือกนะครับเราต้องยอมรับในจุดนี้ของเพื่อนหรือของผู้คนทั่วไปนั่นเอง นะ ไม่เรียกนะครับหรือ ให้ชื่อนะครับหรือใช้คำพูดกับผู้ที่มีเพศที่แตกต่างเนี่ยนะครับ ในทางที่เป็นการดูถูกนะครับหรือว่าล้อเลียน นะครับพูดง่ายๆว่าอย่าบูลลี่กันนะครับปัจจุบันสังคมเรานะครับตระหนักถึงการบูลลี่เป็นอย่างมาก นะครับนะเราอย่าไปทำแบบนั้นนะครับ ยอมรับและเคารพในสิทธิของคนที่มีเพศสภาพต่างๆเพราะมีความเท่าเทียมระหว่างเพศ นะครับ เพศคืออะไรล่ะ เพศนะครับคือลักษณะที่แสดงให้รู้ว่า นะครับเราเป็นชายเราเป็นเพศชายเราเป็นเพศหญิงซึ่งนะครับเพศจะมีสองแบบด้วยกัน นะ เพศโดยกำเนิดนะครับคือเพศที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เราเกิด นะเราออกจากท้องแม่มาปุ๊บร้องอแวอแวนะครับเราจะมีอยู่สองเพศเท่านั้น นะคือหนึ่งเพศชายนะครับสองเพศหญิง นะครับ ต่อไปเรามาดูเพศวิถีนะครับเพศวิถีคือ เมื่อเราเกิดมาแล้วนะครับเราจะปฏิบัตินะครับหรือแสดงพฤติกรรมนะครับจะตรงกับเพศก็ได้ หรือจะไม่ตรง ก็ได้ นะครับเช่น ตัวเป็นชายใจเป็นหญิง นะครับเช่น ผู้หญิงแต่แสดงตัวเป็นชาย นะครับ นี่ นะ จากภาพนะครับเราดูนะครับ คนนี้เป็นไงครับ แข็งแรงไหม แข็งแรงนะครับกล้ามเป็นมัดๆนะครับบึกบึนกำยำนะครับมองแล้วคือรู้เลยว่าผู้ชายแท้ๆ นะครับคนนี้คือบัวขาว นะครับคนนี้คือบัวขาวนะครับซึ่งก็เป็นนักมวยแชมป์โลกของไทยเรานั่นเองนะ ภาพต่อมานะครับคือ ผู้หญิงนะครับสวยไหม สวย นะครับสวยเลย นะครับแล้วก็ทำไมครับ เป็นนักมวยหญิงด้วยนะครับเห็นไหมว่า เป็นเพศหญิงแต่ชื่นชอบในความแข็งแรงนะครับชื่นชอบในลักษณะ คล้ายๆกับผู้ชาย นะครับ ต่อไปผู้หญิงคนนี้ทำไมครับ เป็นนางรำใช่ไหมเนี่ย นะเป็นนางรำนะครับ นะสวยงามนะครับก็คือเรียกว่าการแสดงออกนะครับพฤติกรรมที่ตรงกับเพศโดยกำเนิด นะครับ ภาพสุดท้ายคือใครครับ พระเอกลิเก นะครับศรรามนะศรรามนะครับซึ่งเขาก็มี ลักษณะท่าทางที่ชื่นชอบในศิลปะนะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับเพศหญิงนะครับเห็นไหมครับว่า ทุกคนนะครับสามารถเลือกได้นะครับเลือกได้เลือกที่จะเป็นได้นะครับซึ่ง พวกเรานะครับก็ควรจะยอมรับในสิ่งที่บุคคลเหล่านี้เลือกนะครับไม่ได้ผิดแปลกนะครับนะไม่ได้ผิดแปลกนะลูกนะ เขาบอกว่านะครับความภาคภูมิใจของตนนะครับนะคือความรู้สึกดีนะครับความรู้สึกดีต่อตนเองนะครับ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะมีลักษณะ นะครับการแสดงออกทางเพศอย่างไรก็ตามจะตรงหรือไม่ตรงเพศโดยกำเนิดก็ตามนะครับมันคุณค่ามันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะครับแต่อยู่ที่การทำความดี นะครับ และเราต้องรู้จักนะครับยกย่องให้เกียรติผู้อื่นนะครับไม่ดูหมิ่นนะครับไม่สบประมาทผู้อื่น นะครับเขาบอกว่าผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนนะครับจะเชื่อมั่นในความสามารถของตนเองและจะทำสิ่งต่างๆออกมาได้ดี นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนครับและการอยู่ร่วมกันในสังคมกับผู้อื่น นะครับ เราหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันใหม่ในหัวข้อการรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมนั่นเอง นะครับก็ วันนี้นะครับก็ฝากไว้ ในเรื่องนี้ก่อนนะครับสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ นะครับเดี๋ยวมาสเตอร์มีใบงานนะครับจบท้ายคลิปดูท้ายคลิปจบปุ๊บทำใบงานต่อด้วยนะครับโอเคนะฮะวันนี้ก็มาสเตอร์หมดเวลาแล้วนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย